สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กๆมาพบกับพี่แพทในกิจกรรมกลางแจ้งนะคะ วันนี้นะคะพี่แพทนะคะจะให้เด็กๆกระโดดขาเดียวเป็นรูปร่างที่พี่แพทกำหนดค่ะ ซึ่งมีอยู่ด้วยกันสามรูปได้แก่สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม แล้วก็วงกลม ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มสนุกกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาอบอุ่นร่างกายกันก่อนนะคะ ท่าที่หนึ่งนะคะ ให้เด็กๆหมุนหัวไหล่ค่ะสิบครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ข้อมือสิบครั้งปฏิบัติ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไปนะคะ หมุนเอวสิบครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หมุนเข่าสิบครั้งค่ะเด็กๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไปนะคะ หมุนข้อเท้าข้างละสิบครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ตอนนี้เราก็อบอุ่นร่างกายกันเสร็จแล้วนะคะ ไปนะคะ พี่แพทนะคะจะให้เด็กๆนะคะ กระโดดขาเดียวตามรูปร่างที่พี่แพทกำหนด อย่างเช่น พี่แพทบอกว่าให้เด็กๆกระโดดขาเดียวเป็นรูปสามเหลี่ยม ให้เด็กๆนะคะ วิ่งไปหารูปสามเหลี่ยมค่ะ นี่ แล้วก็ให้เด็กๆกระโดดกระโดดขาเดียวนะคะ แบบนี้ค่ะ รอบรูปสามเหลี่ยม ถ้าพี่แพทบอกว่าวงกลม ให้เด็กๆวิ่งไปหาวงกลมค่ะ แล้วก็กระโดดขาเดียวนะคะ แบบนี้ค่ะ เด็กๆทำได้ไหมคะ ถ้าทำได้งั้นเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ อ่า พี่แพทนะคะ จะให้เด็กๆกระโดดขาเดียวเป็นรูปสี่เหลี่ยมค่ะ สี่เหลี่ยม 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 เพื่อนๆช่วยกันดูสิคะว่าเพื่อนยืนบนสี่เหลี่ยมถูกต้องไหมคะ อ่า ต่อไปนะคะ พี่แพทนะคะ จะให้น้องข้าว กระโดดขาเดียวเป็นรูป วงกลมค่ะ ตอนนี้เพื่อนกระโดดขาเดียวเป็นรูปวงกลมถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
ต่อไป พี่แพทจะให้น้องข้าวกระโดดขาเดียวเป็นรูปสามเหลี่ยม ไปค่ะ ถูกต้องไหมคะเพื่อนๆ อ่า ตบมือให้น้องข้าวนะคะ เด็กๆสามารถไปฝึกกันที่บ้านได้นะคะ สำหรับวันนี้พี่แพทและ
หาข้าว
ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย